สวัสดีค่ะทุกคนซอ SaxZawphone นะคะวันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการเป็นสาวตัวหอมผิวหอมโดยแบบหอมฟุ้งให้คนแบบเหลียวหลังว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะวิธีที่หนึ่งนะคะทุกคนก็การที่เราจะตัวหอมผิวหอมได้เพราะว่าเสื้อผ้ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะก็ส่วนตัวค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะพวกแบบน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะรู้สึกว่าการที่เสื้อผ้าเราหอมแล้วอะเวลาเราใส่อะบางทีเหมือนแบบเราไม่ต้องฉีดน้ำหอมอะแต่คือแบบตัวเสื้อผ้าตัวอะไรที่เราใส่แล้วมันหอมแล้วมันฟุ้งอยู่แล้วอะไรก็จะช่วยทำให้แบบว่าเวลาคนเข้ามาใกล้หรือเราเดินผ่านเขาก็คือกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยแหละนะคะมันจะได้แบบฟุ้งไปอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ามันเป็นอีกสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าฉันเสื้อผ้าหอมอย่างน้อยฉันเสื้อผ้าหอมอะไรแบบเรารู้สึกว่าเสื้อผ้าเรามีกลิ่นอับอะคือวันนั้นจะหน่อยมากแล้ววันนั้นจะแบบจะไม่มั่นใจอะมันเหมือนคนมีกลิ่นเตาอะแบบ เสื้อผ้าอับอะเนาะทุกคนกลิ่นเสื้อผ้าอับอะมันไม่ได้ปะนั่นใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะแล้วก็ตากผ้ากลางแดดนะซึ่งถ้าไม่อบผ้าไปเลยก็จะต้องตากกลางแดดนะคะคือตากกลางแดดแดดมันก็จะช่วยทำให้ผ้าแล้วความหอมของเรามันก็ฟุ้งมากขึ้นนะก็นั่นแหละค่ะวิธีที่หนึ่งของเราน้ำยาปรับผ้านุ่มวิธีที่สองของซอก็คือจะเป็นการเน้นไปที่ผมนะโอเคนี่อาจจะผมสั้นผมยาวแต่ว่าผู้หญิงเนาะผมค่อนข้างเป็นอะไรที่สำคัญกับเรามากๆนะคะบอกก่อนว่าซอจะไม่ได้ใช้แชมพูที่เป็นเหมือนแชมพูสระผมที่มันจะมีกลิ่นหอมฟุ้งๆมากๆครีมนวดผมที่มันหอมมากๆอ่ะเพราะซอจะแพ้ส่วนใหญ่เลยคือตีไปเลยแบบ 90% ซอจะแพ้แชมพูที่มีกลิ่นหอมแบบประมาณนั้นพวกนั้นเลยหนังศีรษะซอแพ้ง่ายมากนะคะเลยจะต้องใช้ยาสระผมซึ่งยาสระผมที่เป็นยาทุกคนมันไม่หอมเลยมันจะกลิ่นแบบแปลกมากมันจะกลิ่นแบบ ว่าไงดีอะ กลิ่นมันจะแบบไม่เหม็นอะแต่คือไม่หอมอะมันคือใครใช้ได้ดีใช้ไปเลยก็จะทำให้แบบผมหอมสลวยสวยเก๋อะไรก็ว่ากันไปแต่เขาใช้ไม่ได้ซอก็เลยจะมาใช้พวกที่เป็นสเปรย์นะคะทุกคนจะใช้สเปรย์ตัวนี้จะเป็นสเปรย์ของ Oriental Princess นะคะตัวนี้เป็น Story of Happiness Romantic Floral Hair Cologne Spray นะคะก็คือเป็นสเปรย์นี่แหละฉีดๆลงไป อ๋อเขานับเนี่ย ก็ฉีดๆลงไปนี่ตัวเอาไว้ใช้ฉีดผมหลังเวลาที่ซอสระผมนะคะแล้วเอาอีกทีนึงเป่าแห้งอะไรเงี้ยก็ฉีดอีกรอบนึงแล้ววันไหนที่ขี้เกียจสระผมจริงๆก็คือใช้คือจริงๆก็แทบจะเรียกว่าก็ใช้ค่อนข้างบ่อยนะคะตัวนี้เพราะว่ามันจะทำให้แบบผมเราฟุ้งๆหอมๆดีนะคะวิธีที่3ที่จะทำให้เราเป็นหญิงสาวแบบตัวหอมผิวหอมอะไรอย่างนั้นก็เราจะใช้ที่เป็นโลชั่นทาผิวนะคะเพื่อนๆซึ่งโลชั่นทาผิวที่ช่วงนี้ซอใช้แล้วซอรู้สึกว่าแบบกลิ่นมันดีมันหอมจริงมันติดทนมันฟุ้งอ่ะ BK All Day Glow Perfume Body Lotion นะคะทุกคนกลิ่นมันฟุ้งจริงมันหอมจริงกลิ่นมันจะเป็นแบบกลิ่นหวานๆปนเซ็กซี่เป็นแบบ หวานเซ็กซี่ขี้เล่นน่ารักอ่ะคือเนื้อจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนเห็นไหมว่ามันค่อนข้างที่จะเหลวนะคะคือเกลี่ยง่ายซึมง่ายนะ นี่ เวลาทาลงไปคือเนื้อมันแบบมันเกลี่ยง่ายมากเพื่อนๆคือไม่เหนอะไม่เหนียวทางไปเลยนี่ แล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยมันจะเป็นแบบมี shimmer นะคะ shimmer glitter เม็ดเล็กๆแบบเล็กๆมากทุกคนที่เวลาทาลงไปแล้วมันจะอยู่บนผิวเราแล้วเวลาเราแบบไปเจอแสงแดดไปเจออะไรที่แบบแสงที่มันตกกระทบอะคือมันจะทำให้ผิวเรามันดูแบบสุขภาพดีอะเพราะมันมีแบบ shimmer แบบ glitter แบบวิบวับวิบวับบนผิวอะไรเงี้ยตัวนี้คือหอมมากเพื่อนๆคือหอมแบบ หอมไม่รู้จะใช้คำไหนคือมันหอมและมันฟุ้งมากนะคะตัวเนี้ยเพราะว่าแบบ มีทาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเพื่อนที่อยู่ตรงนู้นยังไงก็ได้กลิ่นอะคือแบบหอมอะคือเราจะมีสกินแคร์แล้วก็โลชั่นอะไรเงี้ยทิ้งไว้ในห้องน้ำนะคะคืออาบน้ำเสร็จอะเราจะแบบทาทุกอย่างอะทั้งหน้าทั้งตัวในนั้นเลยแล้วคือมันแบบมันง่ายดีนะก็จะมีส่วนผสมของพวกว่านหางจระเข้ไฮยาลูรอนอะไรเงี้ยอันนี้จะช่วยพวกผิวให้มันนุ่มให้มันเด้งอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีพวกแบบกันแดดด้วยแล้วก็มีวิตซีด้วยนะคะตัวนี้คือจะทำให้ผิวมันนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ขาวกระจ่างใสแล้วก็คือป้องกันแดดคือมันแบบ มันครบจบนะคะนอกจากมันจะบำรุงแล้วมันก็แบบหอมด้วยแล้วมันติดทนคือตัวเนี้ยทาก่อนนอนนะคือติดยันแบบผ้าห่มติดหมอนติดผ้าติดทุกอย่างอะคือมันหอมจริงซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะมันใช้ดีอะวิธีที่4นะคะทุกคนก็กลิ่นเต่าทุกคนคือผู้หญิงเราไม่ควรจะมีกลิ่นเต่าคือมันต่อให้เราแบบจะทาโลชั่นจะฉีดน้ำหอมตัวหอมขนาดไหนแต่คือมีกลิ่นเต่ามันก็ไม่โอเคถูกไหมก็นะอันนี้มันจะเป็นโทนเนอร์สำหรับแบบเช็ดรักแร้อะไรเงี้ยคือจะใช้ทั้งเช้าเย็นนะคะอันนี้เป็น2ยี่ห้อนี้ที่เราใช้แบบสลับกันบ่อยๆนะคะเป็นโทนเนอร์เนาะก็จะใช้เช็ดหลังอาบน้ำส่วนตัวนี้จะใช้ทาบำรุงนะคะทุกคนคือมันจะเป็นแบบเหมือนมันจะบำรุงใต้วงแขนบำรุงพวกตุ่มหนังไก่ของเราให้มันดีขึ้นอ่ะแล้วมันก็จะช่วยลดกลิ่นตรงนั้นด้วยนะคะโอเควิธีที่5นะคะเพื่อนๆวิธีสุดท้ายกันแล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบ มันอาจจะไม่ใช่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบ public สาธารณะแบบว่าทุกคนได้กลิ่นอย่างผมอย่างเสื้อผ้าอย่างกลิ่นแบบโลชั่นอะไรมันจะฟุ้งมันจะทุกคนจะได้แบบสัมผัสได้ภายนอกอะไรอย่างนี้แต่อันนี้มันจะอยู่ภายใน <laughs> นั่นก็คือจุดซ่อนเร้นของเรานั่นเองค่ะทุกคนอาจจะอยู่ข้างในใต้ร่มผ้าแล้วเราจะแบบใครจะไม่ได้กลิ่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจตรงนั้นว่ามันแบบไม่สะอาดไม่หอมไม่ fresh อะแล้วคือมันจะทำให้แบบเหมือนวันนั้นเราจะแบบ ไม่มั่นใจอะว่าแบบเอ๊ะมันกลิ่นมันจะออกหรือเปล่ามันจะเหม็นหรือเปล่าหรือยังไงแล้วยิ่งวันที่มีแบบประจำเดือนนี่คือยังไงดีอะไรเงี้ย ซอก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะอันนี้ใช้จะหมดแล้วนี่ขวดที่2ที่3แล้วใช้แบรนด์อารยานะคะอันนี้เป็น Extra Sensitive Feminine Cleanser นะคะก็ง่ายๆก็คือยาล้างจุดซ่อนเร้นของเรานั่นแหละนะคะตัวนี้มันอ่อนโยนดีแล้วที่สำคัญคือมันหอมอ่อนๆแล้วซอรู้สึกว่าใช้แล้วมันแบบมันสบายใจมันแบบช่วยทำให้ตรงนั้นมันดูสดชื่นแล้วเราก็มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อว่าซอซื้อที่ไหนหรืออะไรยังไงเดี๋ยวซอทิ้งรายละเอียดไว้ใน description box นะคะเพื่อนๆโอเคก็จบไปกับ การแชร์ 5 วิธี 5 เทคนิคของซอเองนะคะ อย่างว่าคือกลิ่นของบางคนมันเป็นกลิ่นเฉพาะจริงๆนะคะ บางคนอาจจะใช้ผลิตภัณฑ์เดียวกันกับซอ แล้วกลิ่นมันออกมาไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ คือมันบางทีเราอาจจะชอบกลิ่นนี้ คนอีกคนเขาไม่ชอบกลิ่นนี้ บางทีเขาชอบกลิ่นนี้ แฟนซอก็ไม่ชอบกลิ่นนี้อะไรเงี้ย อย่างที่บอกว่าเรื่องกลิ่นมันเป็นเรื่องเฉพาะจริงๆ แต่อะไรที่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันเรามั่นใจ มันทำให้เราการเป็นแบบตัวหอมผิวหอม คือถ้าคือตัวหอมผิวหอมยังไงเพราะว่าอย่างน้อยๆคนต้องอยากอยู่ใกล้อะเลยมาแชร์ 5 วิธีสำหรับการเป็นสาวตัวหอมผิวหอมในวันนี้นะคะ ทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ